ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครบวาระกะเกณฑ์เบนความคิด ทางชีวิตราชการงานสุขสม เอ่ยอำลาประชาว่าอบรม กล่าวกราบก้มประนมกรอ่อนชุลี งานของรัฐวัฒนาฝ่าพวงหนาม พยายามแก้ปัญหาพาสุขศรี บางครั้งท้อรอเกษียณเวียนวันปี ช่วงชีวีในบั้นปลายคลายกังวล วะวานวันผันผ่านกาลมาถึง คิดคำนึงห่วงใยใจสับสน งานประจำเคยทำประจำตน สัมฤทธิ์ผลได้ชื่นชมสมฤทัย จิตปั่นป่วนรวนเรเหหนหัน ค่ำคืนวันผ่านผันใจหวั่นไหว บางคนชื่นรื่นเริงบันเทิงใจ ฉันจักได้พักผ่อนนอนสุขกัน บางคนคิดติดเสียดายไม่หน่ายหนี ต่ออีกปีได้ไหมใจสุขสันต์ กำลังสร้างวางโครงการงานแบ่งปัน หลงลืมวันสุขกับงานการเรื่อยมา 60 ปีที่ผ่านผันอันพวงหนาม พยายามเรียนรู้สู้ปัญหา สร้างความดีมีคุณธรรมงามวาจา กล่าวอำลากัญญามาศราชลางาน
เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงใหญ่ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรโรงเรียนบ้านผักหนาม ญาติผู้ใหญ่ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ข้าพเจ้านางจงดี ราชมนตรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านผักหนาม จะขอนำเรียนประวัติพอสังเขปดังนี้ ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2503 พุทธศักราช 2525 บรรจุรับราชการครูในตำแหน่งครูหนึ่งโรงเรียนบ้านผักหนาม พุทธศักราช 2563 เกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านผักหนาม รวมเวลารับราชการ 39 ปี 4 เดือน แรงจูงใจที่ทำให้ข้าพเจ้า บรรจุราชการครูอยู่ที่นี่และก็เกษียณราชการอยู่ที่นี่ด้วยความรักความผูกพัน ลูกศิษย์จากรุ่นสู่รุ่น ด้วยความรักถิ่นฐานบ้านเกิด โรงเรียนเก่าของแม่คำพาราชมนตรีผู้เป็นมารดาของข้าพเจ้า ต้องการให้ข้าพเจ้า รับราชการครูที่โรงเรียนบ้านผักหนาม เพราะบ้านผักหนามเป็นภูมิชัยภูมิที่ดีเหมาะสม ไม่ใกล้ไม่ไกล และก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง เป็นบ้านพี่เมืองน้อง มีญาติผู้ใหญ่ในบ้านผักหนามที่รักเคารพ นับถือคอยเอ็นดู รัก ห่วงใย และให้กำลังใจข้าพเจ้าด้วยดีเสมอมา และความตั้งใจจริง จึงส่งผลให้ข้าพเจ้าไม่คิดที่จะย้ายไปโรงเรียนแห่งไหนอีก เพราะนักเรียนที่อบรมสั่งสอนทุกรุ่น พวกเขาไม่ใช่เป็นเพียงลูกศิษย์เท่านั้น แต่พวกเขาคือลูกๆหลานๆ คุณครูยายจึงอยู่คอยเฝ้าความสำเร็จของพวกเขาเสมอมา
คือบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2525 ที่โรงเรียนบ้านตาลเดี่ยว อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบันนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านผักหนาม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เวลาราชการที่ทำงานมาทั้งหมด 39 ปีเต็มนะครับ
จะพัฒนาอะไร จะพัฒนาใคร ต้องพัฒนาตัวเองก่อนเสมอค่ะ
ในการทำงานก็คือยึดหลักความขยันหมั่นเพียร ความต่อสู้กับสิ่งที่ดีๆ คิดดีๆ ทำด้วยใจดีๆ บริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มีสัมมาคารวะ สัมมาคารวะต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อผู้ที่อาวุโสกว่า แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากความ ตั้งใจให้กับลูกๆทุกคนได้มีใจตั้งใจเรียนมีความขยันมีความมานะอดทนมี ความพยายามอยู่ที่ไหนก็จะสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรามีใจรักและก็สามัคคีกันในหมู่คณะแล้วก็ มีใจบริสุทธิ์ตั้งใจทำก็จะสำเร็จโดย ตรงนะครับครับ ขอบคุณครับ
ท้ายนี้ ข้าพเจ้า ซึ้งในน้ำใจท่านผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากร ที่จัด งานเกษียณอายุราชการให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า กล่าวความในใจว่าขอบคุณมิตรภาพที่แสนดี ขอบคุณทุกนาทีที่มีให้กัน ขอบคุณความห่วงใยความผูกพันขอบคุณทุกวันจะคิดถึงกันตลอดนานแสนนานขอบคุณค่ะ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง ในเกียรติของตนเสมอ มา